ก็คือกันแหละก็
ครับ
แกได้เป็นคนใหญ่ยัง
เออ มานะก็แกแล้วว่าฉันบอกให้แกหรอกฉันจะไปรู้จักนะว่าใหญ่คนไหน
เออ
อืมฉันก็บอกให้พี่
ตาจะเอาทรงอะไรครับ
เอาตาจะตัดให้
ทรง
แล้วแต่จีตัดให้อันนี้ช่าง
จีตัดทรงอะไรก็เอานี่ให้แต่รอๆเนาะ
ให้แต่เรารอเอาเราดูนะฮะหนึ่ง
เออแกน่ะ
ถอดเสื้อ
อ่าทรงอะไรในช่างจะเป็นทรงอะไรครับตอนนี้
เขาถามว่าเลี้ยวแต่กีตัดให้
เนี่ยแต่จีตัดให้มีแบบนี้ด้วยเนาะ
แล้วแต่กีตัดให้
อืม
ช่างก็เลยบอกว่าไอ้การว่ากีตัดให้เนี่ยเรากล้าไม่ถูกเรามองทรงออกแล้ว
ใช่
อ่ามัน
ใช่
ทรงนี้
มีของก็ที่ได้เอานะ
ชื่อว่า
ว่าเขามองทรงตัวออกแล้ว
ทรง ทรงอะไรครับยัง
ทรงนี้ชื่อว่าทรงดอกกระทุ่ม ถ้าเป็นภาษาใหม่เขาจะเรียกว่าหวีรองหนา แล้วก็ถ้าเป็นทรงวัยรุ่นเขาจะเรียกว่าหวีรองอเมริกัน
อ๋อ
เออก็ยังบอก
มันจะมีสามทรงอยู่ในทรงนี้แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ตัด
อ๋อ อ๋อทรงดอกกระทุ่มนะ
จันเลยให้บอกไป
ครับ
หัวจุกด้านบนจะยกสูง
บอก
อย่างนั้นเองเขาเรียกว่าทรงพัง
หน่อย อ่ายกสูงหน่อย
อ่านั่นทรงพังอันนี้เขาเรียกว่าทรงดอกกระทุ่ม
อ่าเป็นกึ่งพัง โอเคครับผม
แต่ว่าผู้สูงอายุเราจะดูหน้าแล้วว่าหนึ่งคนหน้าใหญ่สองหัวใหญ่ศีรษะใหญ่คางยาว
ครับ อ่าครับ ครับ
เพราะนั้นเราจะต้องตัดเป็นทรงดอกกระทุ่มหนึ่งวิธีตัด
โอเค โอเค
จับปัตเตอร์เลียนถูกต้อง
อ่าการจับแบตเตอเลียน
ใช้หวีรองเบอร์สอง
ครับเบอร์สองนะครับ
นะครับ สวมเข้าไปในฟันปัตเตอร์เลียน ปึ๊บ
อันนี้เป็นการสอนที่ตั้งแต่ขั้นเริ่มต้นเลยนะครับชัดเจนมากเลยครับ
ขั้นเริ่มต้นพอสวมพอสวมปึ๊บอย่างนี้นะดูนะฮะสวมเบอร์สอง
ครับ ครับ
ใช้เวลาประมาณสามนาทีเสร็จ
ครับโอ้โหสุดยอดมากเลยครับจับเวลาเลยนะครับผม
ดูนะฮะ จับเวลาดูเลยนะครับหนึ่ง พอเราใช้สามนาทีเสร็จคือหนึ่งนี่ทรงดอกกระทุ่มถ่ายเลยเพราะว่าศีรษะมันไม่ใช่ศีรษะเราเนี่ยเราเราก็ตัดไปแต่ว่าเราก็ออกแบบให้เขาแล้ว
ครับ ครับ ครับเรารู้เลย
เออเรารู้เลยเราก็ถ่ายสามนาที
สามนาทีนะครับสามนาที
หัวเดียวเนี่ยลองดูได้เลยนะครับ
ผมอยู่ที่หนึ่งนาทีสามสิบสี่
อืม
หนึ่งนาทีสามสิบสี่
อ่าอืม
ได้เสียอยู่ก็ผิดผิด
หนึ่งนาทีสามสิบสี่
ครับ
มาดูช่างใหญ่
เราจับ
ตามจะได้
มาดูช่างใหญ่ตัดผมหน่อย
ครับ อืม เราก็ดูอย่างนี้แหละครับ
ผมถ่ายค้างไว้ที่หนึ่งนาทีสามสิบสี่นะครับ
ครับเอาละครับนี่ดูนะฮะการตัดก็ใช้เบอร์สองอย่างที่ผมบอก
ครับผม
แล้วการไถก็ไถให้มันได้ช่องของหัวพอดี
ช่างคนนี้ไม่ได้โม้นะครับของจริง
เอาเรื่องจริงดูนะฮะ
ไม่ได้โม้
ปึ๊บนี่เห็นไหมฮะไปแล้วเป็นทรงแล้วดูนะฮะ ปึ๊บ
อาจารย์อ้อนหรืออาจารย์กันงาช่างหล่อนะครับ
ครับ
อาจารย์กันงาช่างหล่อที่
ไม่ว่ากันดูนะฮะ
บ้านดงใหญ่หมู่ที่สิบสามเนาะ
ครับ
ครับแล้วถอดนะ
ถอดถอดเบอร์สองออก
ครับใช้เบอร์ไหน
แล้ว แล้วใส่เบอร์หนึ่งนะฮะดูนะฮะนี่เบอร์หนึ่งเก็บด้านล่าง
อ่าเบอร์หนึ่งนะครับเป็นเบอร์หนึ่ง ครับ
ดูนะฮะปึ๊บเวลามันแค่สามนาทีเท่าไหร่เสร็จ
ครับ
แต่เราไม่ต้องไปไม่ไม่สรุปว่ากันนะ
ครับ
กันละต่างหากใช่ไหมฮะ
อ่า ลุงจะเอาเป็นตัว Z ตัวอะไรไหม
อันนั้นได้ทรงละเอ่อ
ได้ใช่ไหมถ้าอยากลงตัว Z ตัวอะไรเนี่ย
หนึ่งตัวเท่ากับ
เออ
ห้าบาท
<laughs> ใช่
ค่าช่างหนึ่งตัวเท่ากับห้าบาท
ใช่ครับใช่
เอาตัวละห้าบาทนะฮะถ้าลงลายนะฮะ
ครับ ครับ
ปึ๊บ อ่าเดี๋ยวทำให้เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้
เดี๋ยวจัดให้นะครับ
เดี๋ยวจัดให้ขอให้บอกว่า
ตอนนี้เป็นเบอร์หนึ่งแล้วนะครับเบอร์หนึ่งตามเบอร์สามลงเสร็จก็เบอร์หนึ่งตาม
เป็นเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเก็บ เบอร์หนึ่งเก็บด้านล่างดูนะฮะ
เพราะอะไรถึงต้องใส่เบอร์สาม
ใครเป็นชายแล้วไม่ใส่เสียวะ
เพราะว่าเราต้องรักษาผมด้านบนไว้เพราะศีรษะคนนี่ด้านหน้าจะต่ำข้างบนจะสูงเพราะเราใส่ระดับไว้แค่นั้น
อ๋อ ครับ ครับ เนี่ยจะเสียเวลาตอนที่มาโม้นี่แหละ
ไม่เป็นไรสามนาทีก็เสร็จสามนาทีก็เสร็จ
อ่ะใช่ใช่ อันนี้เราทดเวลาโม้ด้วยนะครับทดเวลาโม้ด้วย
ทดทดด้วยอ่าสามนาทีก็เสร็จ
ถ้าไม่ทดเวลาโม้มันจะเกิน
ถอด อันขั้นตอนที่สองถอดเบอร์ถอดเบอร์หนึ่งออก
ครับ ครับ
ใช้หวีอีโต้
ครับ ครับ
ตัดด้านบน จับปัตเตอร์เลียนแบบที่สอง
โอ้รอเลยครับนี่รอเลย
จับปัตเตอร์เลียนแบบที่สองนะครับ
ครับ
ปึ๊บ
ไปทีละขั้นตอนนะครับไปทีละขั้นตอน
ไปทีละขั้นตอนอันนี้สามขั้นตอนคือหนึ่งสอง
ครับ
แล้วก็สองหนึ่งแล้วก็หวีอีโต้
ครับ ครับ ครับ
อันนี้เป็นวิธีการตัดที่รวดเร็วที่สุดแล้วก็
ครับ
ประทับใจที่สุดชื่อทรงเราเรียกด้วยกันสามทรงคือหนึ่งดอกกระทุ่ม
ครับ ดอกกระทุ่ม
สองหวีรองหนา
ครับ
สามหวีรองบางถ้าเป็นเด็กตามอายุ
ครับ
ถ้าสี่เรียกอีกทรงหนึ่งว่า หวีรองอเมริกันชื่อทรงมันมีอยู่สี่ทรงอยู่ในทรงเดียวกัน
อ๋อ ครับอยู่ในทรงเดียวกัน
ครับ
ถ้าคิดมารวมเป็นทรงเดียวกันนี่จะคิดว่าทรงอะไรครับนี่
เขาคิดว่า
หวีรองหนาอเมริกันหรือเปล่า
ถูกต้องอันนั้นเห็นด้วยเลยสนับสนุนเลยตรงนั้นถูกต้องไม่เถียงเลย
โอเค หวีรองหนาอเมริกันเลยนะครับรวมรวมรวมทุกทรงมารวมอยู่ด้วยกัน
ใช่สรุปแล้วรวม หวีรองหนาอเมริกัน แต่วิธีตัดมีสามขั้นตอนหนึ่งเบอร์สองเบอร์หนึ่งเบอร์หวี
ครับ ครับ
ล้างแบบไม่เอาเอาหวีโต้
ครับ ครับ
นั่นคนนั่งกันนะมาโหเลย
ครับ
นั่นมีคนมาคอยรับ
อ้าวเห็น
ครับ
ตัดอีก
ไหม
ใช่ อันนี้กำลังสอนอยู่ครับการสอนวิธี
ดูนะฮะ เดี๋ยวดูนะฮะดูดูดูความ
สอนวิธีตัดนะครับ
ดูดูดูตรงหน้าตรงปุ๊บว่าความ
มีแฟนคลับ
ยิ้มสักหน่อยไว้ดูกัน
มีแฟนคลับติดตามเยอะนะครับอาจารย์กันงาช่างหล่อ
ตรวจตรวจดูแล้วเป็นยังไงครับสามนาทีเรียบร้อยแล้วนะครับ
เรียบร้อยแล้วนะครับ
อ่าเรียบร้อยแล้ว
ตอนนี้
ยังไม่ได้กันทีเดียว
ทดเวลาอยู่ประมาณสามนาที
ครับนี่ครับเสร็จแล้วครับทรงนี้
สามนาทีแล้ว ตัดเวลาโม้ตัดเวลาอะไรออกไปนะครับผม
นี่ครับดูนะครับเสร็จเลยนะครับเสร็จแล้วนะครับนี่ตรงนี้ ทีนี้เรามาดูว่ามันเสร็จแล้วจะทำยังไง
ครับ ครับ
เราก็ตรวจตรวจนี่ตรวจดูว่าด้านซ้ายด้านขวาเท่ากันไหม
ครับทำไงต่อครับตรวจ ตรวจดูนะครับ ครับ
อันนี้เสร็จเราจะกันแล้วนะครับกันนี่เราไม่เอาเราถ่ายไปแล้ว
ครับ
หรือจะเอา
กัน อ่าไม่ต้องครับ
อ่าไม่ต้องเอา
กันไม่ต้องนะครับโอเคนะครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณนายแบบครับขอบคุณช่างใหญ่นะครับขอบคุณมากครับ
อืม จบแล้ว อืม ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ